สวัสดีค่ะดิฉันนางสาวอรวรรณรักษาผลนะคะทีมงานรักบ้านเกิด ดอท คอม ค่ะวันนี้เราลงพื้นที่นะคะตำบลช่องสแกอำเภอเมืองจังหวัดเพชรบุรีค่ะมาพูดคุยกับคุณพี่ระพีช้างนะนะคะผู้ซึ่งมีความรู้ความเชี่ยวชาญในการทำนามากว่า ยี่สิบหก ปีค่ะจากรุ่นสู่รุ่นนะคะวันนี้พี่ระพีนะคะจะมาถ่ายทอดความรู้ในเรื่องการบำรุงดินในนานะคะช่วยดินร่วนซุยและเมื่อเราหว่านข้าวไปแล้วจะได้ผลดีขนาดไหนค่ะเรามาพูดคุยกับพี่ระพีกันเลยค่ะและข้อมูลเหล่านี้นะคะพี่ระพียินดีที่จะเผยแพร่บนเว็บไซต์รักบ้านเกิด ดอท คอม ค่ะสวัสดีค่ะพี่ระพี
สวัสดีครับ
นะคะวันนี้ได้มีโอกาสมาเยี่ยมพี่ระพีนะคะที่บ้านไร่ไร่อ้อย
บ้านไร่อ้อยครับ
ค่ะที่ตำบลช่องสแกแห่งนี้นะคะอันนี้คือเป็นพื้นที่นาของพี่ระพีทั้งหมด
ใช่ครับ
ค่ะซึ่งวันนี้พี่ระพีจะมาพูดคุยถึงการบำรุงดินในนาช่วยให้ดินในนาร่วนซุยแล้วก็นาข้าวดูดสารอาหารได้ดีนะคะ
ครับผม
พี่ระพีมีวิธีการอย่างไรคะคุยคุณผู้ชมได้เลยค่ะ
คือคือว่าขั้นตอนแรกนะครับ ตรงนี้ผมก็ใช้วิธีเก่าๆวิธีเก่าๆสมัยก่อนเนี่ยเขา
ค่ะ
อาจะใช้การ นวดข้าว
ค่ะ
นวดข้าวคือนวดข้าวในนา
ค่ะ
นวดข้าวในนาสังเกตดูมันจะมีพวกข้าวรีบพวกอะไรอะลงมา
ค่ะ
แล้วคนสมัยก่อนเนี่ยโอ้โหข้าวงามมาก
ข้าวงาม
ข้าวงามไม่ต้องใช้สารเคมีไม่ต้องใช้อะไร แต่ผมมาประยุกต์โดยการใช้แกบ
ค่ะ ใช้แกลบ
ครับผม
คืออันนี้ค่ะ
แกบตรงเนี้ยครับผม ใช้ปริมาณประมาณปริมาณเขา ไร่หนึ่งประมาณ หนึ่งตันหนึ่งตันคือพันโล
พันโลเลยค่ะหนึ่งไร่นะคะ
พันโลครับผม ครับผมตอนหนึ่งไร่
ค่ะ ค่ะใช้ช่วงไหนคะพี่ระพีใช้ในนา
ครับผม ใช้ใช้ช่วงที่เรา เพราะเราจะเริ่มทำนา
ค่ะ
ยังไม่ต้องปล่อยกำเข้ายังไม่ได้อะไรมากมาย
ค่ะ
เราก็ใส่เข้าไปเลยใส่ไปในนี้
ใส่ไปในนี้
ครับผม
ก็คือใส่แกลบลงไปในนา
ใส่ไปเลยครับใส่ไปแบบนี้เลยแต่ว่า
ค่ะ ค่ะ ทิ้งไว้กี่วันนะคะพี่
อ่า ทิ้งไว้ประมาณสามวันแล้วปั่นน้ำเข้า
ทิ้งไว้สามวันแล้วก็ผัน
ครับ ปั่นน้ำเข้า
ผันน้ำเข้าใช่ไหมคะ
ครับปั่นน้ำเข้าให้ทั่วแกบเลย
ค่ะ
พอทั่วพอทั่วพอทั่วแกบเรียบร้อยปุ๊บ พอทั่วแกบเรียบร้อยปุ๊บนี่ก็ เราก็ใช้รถไถตีเลย
รถไถตี
ครับผมทำเทือกเลย
ค่ะ ค่ะวิธีการนี้จะมีประโยชน์ยังไงคะบ้างคะพี่
จะมีประโยชน์คือหนึ่ง หนึ่งเราคือทำให้ดินเนี่ย ดี
ค่ะ
ดินดีโดยธรรมชาติคือมันจะดูต่าน
ค่ะ
ต่านอาหารของดินขึ้นมาหมดเลย แกบเนี่ยจะดูต่านอาหารของดินขึ้นมาหมดเลยแล้วก็แกบเนี่ยยังมีประโยชน์อีกหลายอย่าง
ค่ะ
ที่ เราบอกตรงๆว่าไม่รู้
ค่ะ
แต่ว่ามันมีประโยชน์ต่อพืชมาก
เมื่อเราเมื่อเมื่อเมื่อเราใส่แกลบลงไปแล้ว
ครับ
ผลที่พี่ระพีเห็นนี้มันจะดีแตกต่างกว่าเมื่อก่อนที่เราไม่ได้ใช้
จากที่ผมเคยข้าวว่านข้าวห้าวันนี่ข้าวได้ประมาณ นิ้วหนึ่ง
ค่ะ
แต่ตอนนี้ผม
พอมาใช้สูตรนี้
ผมมาใช้ตัวตัวนี้ ข้าวห้าวันนี่ผมได้ประมาณสี่นิ้วครึ่ง
สี่นิ้วครึ่ง
เพื่อเพื่อห้า
ถือว่าพอใจ
ถือว่า อาจจะ
ค่ะ
มาก
มากกว่าเก่า
มากก็ คือว่า ก็เกือบร้อยเปอร์เซ็นต์แล้วอะ
ค่ะ
ที่ผมทำเพราะว่าแต่ผมเพิ่งเริ่มทำปีนี้นะ
ค่ะ ค่ะ
เริ่มทำปีนี้แต่ว่าผมเห็นผล เห็นผลดีมากเลย
ก็ลองกันมาหลายหลายวิธี
ครับผม
ก็วิธีนี้
ครับ
ทำให้ประหยัดปุ๋ยด้วย
ทำให้ประหยัดปุ๋ยด้วยคือถามว่าตอนเนี้ยผมได้ข้าวห้าวันผมต้องผมต้องใส่ปุ๋ยแต่ผมไม่ใส่
ไม่ต้องใส่
เพราะดินมันดีแล้วแม่บอกแม่บอกว่าไม่ต้องใส่หรอกปีเนี้ยเลิกใส่ไม่ใส่ปุ๋ยเลย
ค่ะ ค่ะ
ไม่ใส่ปุ๋ย
ค่ะ
เพราะว่าดินมันจะดำดินมันจะออกดำมากเข้มดินติดเข้มมาก
ค่ะ นี่เป็นวิธีการง่ายๆเลยที่พี่ระพีศึกษามาแล้วก็มาใช้กับนาข้าวของพี่ระพี
วิธีการง่ายๆ ครับ ครับผม ครับผม
นะคะ วันนี้ทีมงานรักบ้านเกิด ดอท คอม ต้องขอบคุณพี่ระพี่ ช้างนะนะคะที่มาให้ความรู้กับทีมงานค่ะ
ครับผม
ซึ่งข้อมูลเหล่านี้นะคะ เป็นวิธีการที่ง่ายๆ และก็สามารถไปคลิกดูคลิกชมกันได้ที่เว็บไซต์ รักบ้านเกิด ดอท คอม ค่ะ วันนี้อรวรรณรักษาผลแล้วก็คุณพี่ระพี่ ช้างนะ ต้องลาไปก่อนนะคะ สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ